สำหรับคลิปนี้ผมขอนำความคิดความรู้สึกของน้องต้นข้าวที่พูดถึงพ่อครูแม่ครูที่เป็นนักร้องต้นฉบับที่น้องนำเพลงมาร้องน้องคิดดีและพูดดีมากๆลองฟังดูนะครับ
ที่หนูจำความได้เมื่อสามเดือน สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ยหนูยังลากลำโพงร้องเพลงเปิดหมวกอยู่เลยนะคะ ตามตลาดนัด เจเจถนนคนเดินอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปหมดเลยนะคะ เวลาไปงานวัดนะคะ ก็จะเห็นเวทีใหญ่ๆ ประมาณเนี้ยค่ะ ก็อยากขึ้นไปร้องกับเขา แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสนะคะ เคยไปขอเขาร้องด้วย แต่ว่าบางเวทีก็ให้ร้องมั่งนะคะ บางเวทีก็ไม่ให้ร้องนะคะ แต่ว่ามาในวันนี้หนูก็ได้มีโอกาสนะคะ มีเวทีเป็นของตัวเอง แล้วก็ได้ขึ้นเวทีบ่อยมากๆเลยนะคะ ได้รับโอกาสบ่อยมากๆ มันจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ถ้าไม่มีพ่อแม่ทุกๆคนคอยสนับสนุนหนูนะคะ หนูขอขอบคุณมากๆ ทั้งที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็อยู่ในโซเชียล อยู่ในไลฟ์สดนะคะ หนูขอขอบคุณจริงๆนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพ่อพ่อแม่แม่หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และตัวหนูเอง เพลงที่หนูใช้ทุกเพลงนะคะ เป็นล้วนเป็นเพลงของพ่อครูแม่ครูนะคะ ที่หนูเคารพรักในวงการลูกทุ่งนะคะ ฉะนั้นถ้ารักหนูก็ขอให้รักที่ตัวหนูนะคะ อย่า อย่าเลยนะคะ อย่าห้ามเลยนะคะ ห้ามเอาหนูไปเปรียบเทียบกับกับใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ เพราะว่าทุกๆเพลงเนี่ยล้วนเป็นครูหนูหมดเลย ทั้งหมดเลยนะคะ ชีวิตหนูก็สู้มาเยอะนะคะ หนูอยู่กับย่าสองคนนะคะ หนูก็ลุยกันมาเต็มที่